สวัสดีค่ะ วันนี้ได้โอกาสพาเพื่อนๆมาขอความรู้จากอาจารย์ตุ๊ สวนเกษตรเพชรแพรวานะคะ ว่าฝรั่งที่น่าปลูก ของปีนี้นะคะ จะมีสายพันธุ์อะไรบ้าง อาจารย์คะขอความรู้ด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ วันนี้เรา เอ่อ เราจะ เน้นบรรยายนะครับ ว่าอยากให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรที่ ที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ว่า ไม่รู้จะปลูกพืชอะไรนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเกี่ยวกับการเกษตร ไม่มีความรู้เรื่องการเกษตร วันนี้เราจะทำคลิปเดียวจบนะครับว่า ง่ายๆ และได้ได้ใจความสำหรับการทำเกษตรนะครับว่า อย่าง ตอนนี้นะครับค่อนข้างคนจะหันมาทำฝรั่ง นะครับปลูกฝรั่งค่อนข้างเยอะ แต่ทุกคนยังขาดเรื่องความรู้และประสบการณ์ แล้วทุกคนน่ะบางคนจะปลูกก็ไม่กล้าว่าการปลูกฝรั่งอ่ะ จะมีตลาดไหมรองรับไหมอะไรไหมประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้ว ก่อนอื่นเราก็บอกว่า ฝรั่งนะครับไม่ผิดหวังแล้วครับ เป็นพืชเดียวที่ผมกล้าการันตีได้ว่า เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับสำหรับ เกษตร ที่คิดจะทำเกษตรรายใหม่ๆนะครับว่า เนื่องจากอะไรอย่างตอนนี้นะฝรั่งช่วงนี้เป็นช่วงวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย เราก็ยังยืนยันอยู่ว่า ฝรั่งเป็นพืชที่สร้างรายได้นะครับโดยเฉพาะสวนเกษตรเพชรแพรวานะครับว่าฝรั่งเป็นพืชที่สร้างรายได้สามารถเป็นพืชที่ตอบโจทย์ได้จริง ทุกคนทุกท่านสามารถสัมผัสได้นะครับว่า ฝรั่ง ลูกเด็กเล็กแดงเราสามารถทานได้ นะครับเรื่องตลาดก็ไม่ต้องกลัว ขอให้เราทำคุณภาพให้ได้นะครับฝรั่งสายพันธุ์ที่หนึ่งที่ผม ปลูกมาตั้งแต่แรกใช้เวลาปลูกมาตอนนี้ก็เข้าปีที่สิบสี่แล้วก็คือ สายพันธุ์ กิมจู นะครับ ทีนี้สายพันธุ์กิมจูเนี่ย พี่น้องเกษตรกรทุกคนค่อนข้างจะจำสับสนนิดหนึ่งว่า กิมจูไร้เมล็ดกับกิมจูมีเมล็ด แต่จริงๆแล้วขอตอบในที่นี้ว่าจริงๆแล้วกิมจูมีสายพันธุ์เดียวคือกิมจูที่มีเมล็ด นะครับ ไอสายพันธุ์ที่บอกว่ากิมจูไร้เมล็ดจริงๆคือมันเป็นชื่อพันธุ์ไร้เมล็ดโดยตรงแต่เป็นจริงๆแล้วเขามีชื่อ นะครับเขามีชื่อสายพันธุ์ของเขาอยู่ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะขอบอกว่า สายพันธุ์ที่น่าปลูกก็คือยังยืนยันว่าเป็นกิมจู เนื่องจากอะไร กิมจูเป็นสายพันธุ์เดียวที่ รักษาคุณภาพมาตรฐาน รสชาตินะครับ เพราะอะไร เพราะกิมจูเนี่ยเวลาเราปลูกอ่ะ การต้านทานสายพันธุ์อื่นค่อนข้างจะดีกว่า กว่า ฝรั่งทั่วไปกิมจูเนี่ยถ้าเราไปปลูกกับ ฝรั่งสายพันธุ์อื่นเนี่ย การผสมเกสรการอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะ ต้านทานสายพันธุ์อื่นได้ดีหน่อยนึง นะครับเช่นพวกกลมสาลี่ พวกสายน้ำผึ้ง หรือหวานพิรุณต่างๆเนี่ย ซึ่งเราเคยทดลองปลูกแล้ว โอกาสกลายพันธุ์มีสูง นะครับเราก็เลยหันมาทำเป็นฝรั่งกิมจูแล้วฝรั่งกิมจูอ่ะการที่มีเมล็ดสามเมล็ดสี่เมล็ดห้าเมล็ดเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับเพียงแต่ว่าเราเราแยกแยะให้ได้ว่าสายพันธุ์กิมจูกับสายพันธุ์ ไร้เมล็ดอ่ะ มันเป็นคนละสายพันธุ์ นะครับแต่ก็ก็อย่างที่บอกว่าสายพันธุ์กิมจูเป็นฝรั่งที่น่าปลูก ด้วยปัจจัย หลายอย่างนะครับปัจจัยหลายอย่างเช่น การต้านทานโรค นะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายโรคก็ไม่ค่อยเกิด เอ่อ เชื้อราก็ รักษาง่ายโดยที่เราใช้โดโลไมต์เป็นตัวประกอบอยู่แล้ว แล้ว กิมจูเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดก นะครับดก และการเก็บอายุยืดอายุอยู่ได้นานกว่าไร้เมล็ด นะครับก็อยากจะฝากว่า ถ้า พี่น้องเกษตรกรรายใหม่ๆถ้าคิดจะทำเกษตรถ้าคิดจะปลูกฝรั่ง ผมแนะนำได้เลยว่า ลง ปลูกฝรั่งกิมจูได้เลย เพราะตอนนี้ผมก็กำลังขยายเพิ่มอีก ก็ตีว่าประมาณเกือบ สองพัน ต้น นะครับเพราะว่า แปลงแปลงดั้งเดิมเนี่ย เหลือกำหนดอีกปีเศษๆเราก็จะตัดทิ้งละ นะครับก็จะเหลือแต่มะม่วงเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราทำมาทั้งหมดณวันที่ยี่สิบมกราเนี่ยจะมีเป็นแปลงที่หก เราจะปลูกมะม่วงนะครับแล้วก็เราเราจะเอาฝรั่งไปแซมอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเกษตรกรคิดจะทำเกษตร โดยที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรกลัวว่า ทำยากหรือจะปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ย ผมขอแนะนำให้ควรเริ่มต้นที่ฝรั่งก่อน นะครับฝรั่งเป็นพืชที่ตอบโจทย์สร้างรายได้แท้จริง แล้วก็สามารถ เข้ามาเรียนรู้ได้เลยว่าทำยังไงได้เงินยังไง อยากได้ความรู้เพิ่มเติม ทางสวนเราเปิดโอกาส นะเข้ามาเยี่ยมชม เสาร์อาทิตย์นะครับเรามีบรรยายให้ทุกๆเสาร์อาทิตย์ นะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรเตรียมมาจากบ้านเรายินดีตอบให้ทุกคำถาม นะครับ นะครับแล้วก็ ตลาดนะครับทุกคนจะกลัวเรื่องตลาด นะครับไม่ต้องห่วงครับ ฝรั่งกิมจูตลาดเปิดกว้างปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย อย่างที่สวนนะครับทุกวันเนี่ยขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เนื่องจากอะไร ถ้า ขายวันธรรมดาด้วยอะไรด้วย ช่วงนี้จะไม่มีทานละ แต่เราอะ เราได้คิดค้นใหม่นะครับเราได้คิดค้นใหม่แล้วว่า ทุกๆปีอะเราจะเก็บอยู่ประมาณ ช่วงเดือนสิงหากันยาตุลา นะครับ บางทีก็เข้าพฤศจิกาหน่อยหนึ่ง มันมีผลต่อรสชาติ รสชาติ ช่วงนี้ที่เราเก็บนะช่วงฤดูฝนเนี่ย ฝรั่งขาดรสชาติมันจะจืด เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการแต่งกิ่งเลื่อนมา แล้วเอาผลผลิตมาเก็บคือช่วง ฤดูฝนพอดี หมดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว นะครับเพื่ออะไร เพื่อได้รสชาติด้วย นะครับ เพื่อได้รสชาติ และคุณภาพที่ดีด้วย นะครับเพราะว่า เพราะเพราะ เพราะฉะนั้นเราเราเราจะ บอกเลยว่า เราจุดเริ่มต้นความสำคัญของการทำฝรั่งเนี่ยอยู่ที่การแต่งกิ่ง แต่งกิ่งโน้มกิ่งตัดยอดอันนี้คือเราจะให้คำแนะนำตลอด นะครับการแต่งกิ่งโน้มกิ่งตัดยอดอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ ที่สวนเรา พยายามบรรยายให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ตลอดว่าหลักการนี้ได้ได้ผลนะครับแล้วก็นำมาใช้จนตอนนี้สามารถ ผลผลิตเราเนี่ย เราเลื่อนออกมาเก็บผลผลิตช้ากว่าเดิมแต่หมดฤดูฝน นะครับทำยังไง เริ่มต้นยังไงนะครับถ้าสนใจมาหาเรา พร้อมลงปฏิบัติในสวนได้นะครับสาธิตให้ทุกอย่างหมดเลย นะครับก็ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้ว ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็นสายพันธุ์หนัก ฝรั่งกิมจูเป็นสายพันธุ์เบา แต่ฝรั่งสายพันธุ์หนักก็คือตอนนี้ที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยคือฝรั่ง ไส้แดง ไส้แดงก็จะมีพันธุ์แตงโม หงซิน เฟิร์นหงมี่ แล้วก็ หงเป่าซือ ทดลองมาแล้วนะครับ สู้ หงเป่าซือไม่ได้สักสายพันธุ์ พันธุ์แตงโมเมล็ดเยอะ เปลือกจะบาง รสชาติความหอมความไรสู้หงเป่าซือไม่ได้เลย เฟิร์นหงมี่ก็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 เช่นกัน เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเกษตรกรคิดจะปลูกฝรั่งหงเป่าซือ นะครับ ข้อเสียมีอยู่สองข้อ นะครับอันนี้เราจะบอก จะบอกว่า ให้รู้ก่อนว่าข้อดีข้อเสียคืออะไร เราเอาข้อเสียก่อนข้อเสียก็คือ หงเป่าซือเนี่ยเป็นสายพันธุ์หนัก ค่อนข้างจะ ออกผลผลิตช้ากว่า กิมจู อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หงเป่าซือใบค่อนข้างใหญ่ใบค่อนข้างหนา นะครับ มันจะเปลืองธาตุอาหารมากกว่าเพราะฉะนั้นการบำรุงต้องบำรุงมากกว่ากิมจู นะครับ ส่วนข้อที่สาม แมลงจะค่อนข้างเยอะกว่ากิมจู เราต้องเอาชนะสามสิ่งนี้ให้ได้นะครับคิดจะปลูกปลูกพันธุ์ หงเป่าซือ ถ้าเราชนะสามโจทย์นี้ได้ นะครับราคาค่อนข้างดี นะครับตอนนี้เขาขายอยู่ในห้างอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้างนอกก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบบาทร้อย ร้อยยี่สิบประมาณนี้ นะครับแต่เราเราอย่าเพิ่งไปคิดตรงนี้มากเลยเราเอาผลผลิตเป็นเกณฑ์ก่อน ส่วนที่ ข้อข้อดีนะครับข้อดีของหงเป่าเอ้ยหงเป่าซือนะครับคือ รสชาติมาอันดับหนึ่งแน่นอน รสชาติเนี่ยคือหอมหวาน นะครับ ส่วนที่สองก็คือ มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่คนกำลังฮือฮา นะครับแล้วทุกคนพอได้ลองชิมแล้วทุกคนติดใจทันที นะครับเพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่า ข้อดี นะครับข้อดีก็คือ อย่างที่บอกไปว่า รสชาติการันตีได้ทางสวนการันตีได้เลยว่าอร่อย นะครับแล้วส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งลืมบอกไปว่าต้นพันธุ์ค่อนข้างแพงมาก นะครับยังแพงไปสำหรับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ อะไรครับ ทีนี้มีอะไรจะถามถามได้เลยครับ อาจารย์เตรียมคำถามมาไหมถาม
เกี่ยวกับ ฝรั่งโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ฝรั่งครับ นะครับ
เกี่ยวกับฝรั่งเลย มาหาความรู้อย่างเดียวเลยแล้ว
จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกฝรั่งอขออธิบายเสริมนะครับว่า
ค่ะ
หลักการทำฝรั่งอ่ะก็ยังยืนยันอยู่ว่า ฟางขี้วัวโดโลไมต์นะครับฟางขี้วัวโดโลไมต์ปีหนึ่งเราจะใส่สองครั้ง นะครับ ฟางขี้วัว ฟางกับขี้วัวปีหนึ่งเราใส่แค่สองครั้ง ส่วนโดโลไมต์ ทุกๆสามเดือน นะครับ เพื่ออะไร มูลสัตว์ต่างๆเราจะใส่ปีละสองครั้ง หนึ่งใส่ตอนที่ หมดฤดูฝนเท่านั้น สองก่อนฤดูฝนจะมาหนึ่งหรือสองเดือน นะครับ อันนี้ฝากพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ได้ชมคลิปนี้นะครับว่า มูลสัตว์เราใส่ปีแค่สองครั้งเราจะไม่ใส่หน้าฝนเด็ดขาด เนื่องจากอะไร ปัจจัยที่ที่เราควบคุมไม่ได้คือฝนฟ้าอากาศ พืชทุกชนิดฤดูฝนรากจะอุ้มด้วยน้ำ นะครับรากจะอุ้มด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นรากจะขาดอากาศทันที ไม่ควรที่จะเอามูลสัตว์ไปใส่ช่วงนี้ด้วยจะทำให้พืชน็อก พืชเหลือง รากไม่เดิน มีโอกาสตายได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรทำเด็ดขาดการใส่มูลสัตว์ใส่ช่วงฤดูฝน นะครับควรใส่หลังหมดฤดูฝนนะครับควรใส่หลังหมดฤดูฝนนะครับครั้งที่หนึ่ง ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับครั้งที่สอง ควรใส่ก่อนฤดูฝนจะมาหนึ่งหรือสองเดือนก็ช่วงเดือนประมาณเมษา ประมาณเมษานะครับ ส่วน โดโลไมต์น่ะสามเดือนหนึ่งปีแรกสามเดือนครั้ง พอเข้าสู่ปีที่สองปุ๊บหกเดือนครั้ง นะครับ แล้ว ขอตอบ คำถามที่ถามมาเยอะมากนะครับว่าการปลูกพืชที่ดีควรปลูกปลูกฤดูไหน ปลูกช่วงไหน นะครับการปลูกพืชที่ดีที่สุด นะครับ ไม่ใช่หน้าฝน การปลูกพืชที่ดีที่สุดคือ หน้าแล้ง ทุกคนจะคิดเสมอว่าปลูกหน้าแล้งก็ต้องคอยรดน้ำ ก็ต้องอันนี้ ต้องดูแลมันมากกว่าก็ใช่ไงครับ ถ้าเราจะปลูกพืชหวังผลเราก็ต้องดูแล แหล่งน้ำเราต้องมี นะครับเพราะอะไรว่าการปลูกพืชหน้า หน้าแล้งเนี่ยมันจะดีกว่าหน้าฝนก็อย่างที่บอกอะ เราลดน้ำ การลดน้ำแต่ละครั้งเหมือนเป็นการให้ ให้พืชอะเจริญเติบโตได้เร็วเนื่องจากระบบรากจะหาอาหารได้ได้ดีกว่ารากเขาได้อากาศ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยรากไม่ได้ไม่ได้อากาศเลยเพราะฝนจะตกรากจะอุ้มด้วยน้ำแต่การที่ ช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราให้น้ำ ให้ความชื้นเขาเนี่ยพืชก็จะหาอาหารได้ได้ดีกว่าหน้าฝน นะครับแล้วก็ พอ เรารักษาเรื่องเรื่องเรื่องระบบรากได้นะครับระบบระบบรากเน่าโคนเน่าก็จะไม่ค่อยเกิด นะครับถ้าเราสังเกตหน้า หน้าแล้ง พืชจะโตไวพืชจะแตกใบอ่อนได้เร็วนะครับ ส่วน สิ่งที่ต้องรักษานะครับการทำการทำฝรั่งนะครับสิ่งที่ต้องควร รักษาตลอดเวลาที่ที่ผมย้ำเสมอนะครับ คือหนึ่งเราต้องรักษาเรื่อง พืชแตกใบอ่อน ฝรั่งแตกใบอ่อนต้องรักษาใบให้ได้ มันมีผลต่อการติดผลดก หนึ่งต้องรักษาใบอ่อนให้ได้ ด้วยอะไรด้วยการฉีดสารกำจัดแมลงต่างๆนะครับ นะครับเพราะว่า เรา เราจะต้องรักษา เรื่องใบอ่อนสอง ต้องรักษา การออกดอก เพราะถ้ารักษาใบอ่อนได้ใบอ่อนดีมันมีผลต่อการออกดอก ถ้าเรารักษาในการออกดอกได้ดีมันมีผลต่อการติดผลอ่อน เพราะฉะนั้นปัจจัยการทำฝรั่งสามช่วงนี้สำคัญที่สุด ช่วงแตกใบอ่อนช่วงออกดอกช่วงติดผลอ่อน รักษาให้ได้ ฝรั่งมันจะหมดหมดอ่า เรารักษาผิวได้ได้ได้มันจะหมดช่วงที่เราดูแลก็คือหลังจากที่เราห่อไปแล้ว นะครับ หลังจากที่เราห่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น นี่แหละคือรักษาให้ได้การทำฝรั่งไม่ได้เรื่องยากอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจ นะครับ การปลูกฝรั่งดินดีไม่ดีไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย ปัญหาใหญ่คือเราต้องเป็นผู้ให้อาหารเป็นผู้เสิร์ฟอาหารให้เขา ผมเองผมใช้หลักการทำไม้ผลต่างๆเนี่ยก็เอามาจากมนุษย์เรานี่แหละ มนุษย์เราอะทานข้าวทุกวัน ใช่ไหมครับ วันหนึ่งสามเวลา เดือนหนึ่ง เราทานข้าวทั้งหมด เก้าสิบเวลาเก้าสิบครั้งแต่ต้นไม้เราขอแค่เดือนหนึ่งเสิร์ฟอาหารให้เขาหนึ่งครั้ง นะครับ ขอย้ำนะครับว่า อาหารหลักเขาคือฟางขี้วัวโดโลไมต์ อาหารเสริมก็คือ ปุ๋ยสูตรต่างๆ จำ เหตุผลทำไมต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับขอตอบย้ำอีกทีหนึ่งว่าการทำไม้ผลในอีสานถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี โอกาสจะได้ทานผลผลิตน้อยมาก เนื่องจากพืชต้องการตัวฟอสฟอรัส เพราะฉะนั้นธาตุฟอสฟอรัสเป็นพืช พืชต้องการเพื่อสร้างดอก ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุฟอสฟอรัสพืชจะไม่ออกดอกเลย นะครับฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรด้วยว่านี่คือหลักการทำเกษตรง่ายๆแต่เราต้องเข้าใจในการ ในการทำเกษตรว่าพืชต้องการอะไรช่วงไหน นะครับนี่อันนี้ฝากฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรด้วย นะครับ เนาะคิดว่า วันนี้ก็ คงเกี่ยวกับเรื่องฝรั่งนะครับว่าวันนี้เราก็ พูดมาตั้งแต่ หัวข้อยันยันจนบทสรุปแล้วว่า สรุปว่าพืชที่ควรปลูกอันดับแรกอย่างที่ที่แนะนำก็คือเป็นฝรั่ง นะครับแล้วผมก็คัดเลือกมาสองสายพันธุ์เท่านั้นคือสายพันธุ์ กิมจูกับหงเป่าซือ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี ความรู้เรื่องพวกนี้นะยินดีโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด แปด เก้า หก สอง ศูนย์ เราตอบให้ทุกท่านแต่ถ้าจะดีกว่านั้นก็คือเดินทางมาหาเรานะครับเรา มาที่สวน มาดู มาสัมผัสมาเห็นแล้วค่อยตัดสินใจว่า ควรจะ ทำ ควรจะลงทุน แล้วมาหาความรู้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำ นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ตุ๊มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ